Siamrathสัปดาหวิจารณ์สัปดาห์นี้จะไปพูดคุยกับดร.สดศรีสัตยธรรม อดีตกรรมการการเลือกตั้ง และอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา ท่านจะมาให้ข้อคิดประเมินการทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งชุดปัจจุบันค่ะ ที่ต้องรับศึกหนักในการเลือกตั้งที่มีการต่อสู้อย่างดุเดือดรุนแรงในครั้งนี้นะคะ รวมทั้งนะคะโอกาสในการที่จะยุบพรรคการเมืองจะเป็นไปได้หรือไม่ และเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ควรจะเกิดขึ้นหรือไม่ในความเห็นของดร.สดศรีไปติดตามค่ะ
คือการทำงานของกกต.ชุดนี้นะคะ ก็
ค่ะ
ถือได้ว่าท่านตอนนี้ท่านกำลังรับศึกหนัก ในเรื่องการเลือกตั้งซึ่ง
อืมค่ะ
ก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญปี 2560 ซึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะว่า บัตรเลือกตั้งเนี่ย2ใบ ซึ่งไม่เหมือนกับการเลือกตั้งปี
อืม
62 นะคะ ซึ่งในการเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ยมีบัตรใบเดียว
ค่ะ
แล้วก็ สามารถที่จะ เลือกทั้งปาร์ตี้ลิสต์และก็สสเขตได้นะคะ
ค่ะค่ะ
แต่ครั้งนี้มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลง ซึ่งบัตร2 ใบเนี่ย
ค่ะ อืม
เริ่มอันแรกก็เป็นเรื่องที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไม
อือฮึ ค่ะ
บัตรเลือกตั้งนะคะ แบบ
ค่ะ
แบ่งเขต นะคะ
ค่ะ
ถึงไม่ได้ระบุชื่อแล้วก็มีแต่เบอร์ นะคะ
อืม
หมายเลขของผู้สมัครส่วน แบบบัญชีรายชื่อนี่มีชื่อพรรคแล้วก็โลโก้พรรค
อือฮึ ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็เป็นไปตามการเลือกตั้งครั้งก่อนๆนะคะ ไม่ใช่
อืม
ในปี 50 ก็จะมีลักษณะการเลือกตั้งและใช้บัตร2ใบในลักษณะแบบนี้นะคะ
ค่ะ ก็เป็นลักษณะนี้เหมือนกันถูกไหมคะ
ค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่
อืม
สะดวกในการที่ว่า ไม่ต้องพิมพ์ ถึง 400 เขต นะคะเพราะว่าอันนี้เอาแต่เฉพาะเบอร์ของผู้สมัครเท่านั้น
อืม อืม ค่ะ
แต่ก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยอาจจะเกิดความสับสนหน่อยว่า เอ๊ะถ้าจะเลือกสส
อือฮึ
แบบบัญชีรายชื่อกับแบ่งเขต
อือฮึ
เดี๋ยวเกิด ใช้เบอร์ซ้ำกันเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งในทันที
อือฮึค่ะ เป็นคนละคนผลการเลือกตั้งจะเปลี่ยนแปลงเลยถูกไหมคะ
คนละคน ใช่ใช่ค่ะ ก็
ค่ะ
คือสสที่ลงสมัครสสเขตกับบัญชีรายชื่อเนี่ยคนละเบอร์กันนะคะ
ค่ะค่ะ
บัญชีรายชื่อก็จะเป็นชื่อของเป็นเบอร์ของพรรคไป
อืม
อันนี้ก็อาจจะเกิดความสับสนของคนที่จะไป
อืม ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
เลือกตั้ง นะคะมีสิทธิ์เลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
ก็คงจะต้อง เป็นเรื่องที่ว่า ลำบากกันหน่อยนะคะแต่ก็ต้องจำเบอร์ไว้
อืม ค่ะ
การพิมพ์บัตรของกกต.ครั้งนี้นะคะก็
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ จำกัดในเรื่องการใช้งบประมาณนะคะ
อืม
ทราบว่าก็ได้งบประมาณมาไม่มาก นะคะ
ค่ะ
แล้วอีกประเด็นหนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับ ในเรื่องเกี่ยวกับการที่กกต.เอง จะต้องระมัดระวังในเรื่องการหาเสียงด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
ว่ามีการหาเสียงที่จะเป็น ทางนำไปสู่ให้ได้ ใบเหลืองใบแดงหรือใบส้มในช่วงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะกกต.
อือฮึ ค่ะ
ต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดในช่วง
อือฮึ
ก่อนการเลือกตั้งและ
ค่ะ
ระหว่างเลือกตั้งและรวมทั้งหลังจากการเลือกตั้งนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า1เดือนหลังจากเลือกตั้งแล้วจะต้อง
อือฮึ
เตรียมพร้อมที่จะประกาศรายชื่อผู้ที่ ได้รับเลือกเป็นสส และก็ผู้ที่ได้เป็นสสแบบ บัญชีรายชื่อด้วย เพื่อที่จะประชุมสภาให้ทันภายในกำหนด1เดือนนับจาก วันเลือกตั้งนะคะ กกต.ก็ต้องระดมสรรพกำลังแล้วก็
ค่ะ
จะต้อง ทุ่มเทเวลาในการดำเนินการทุกอย่างให้พรักพร้อม นะคะอย่าให้เกิดข้อเสียหายขึ้นมา
อือฮึ
แล้วสำคัญที่มีการพูดถึงว่า
อือฮึ
จะมีบัตรเขย่งอะไรกันอีกเนี่ยนะคะ
อือๆๆค่ะ
เป็นเรื่องสำคัญกกต.เองเนี่ย
อืม
จะต้องอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงเกิดบัตรเขย่งกัน นะคะไอ้บัตรเขย่งเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นแต่เกิดขึ้นได้ไม่มากนะคะเช่น
ค่ะอืม อือฮึ ค่ะๆ
มีการรายงานผลออกมาอย่างหนึ่ง แต่บัตรที่ใช้เนี่ยมันอาจจะไปพับ
อืม
ติดกันไปอะไรเนี่ยอาจจะขาดไปนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
หรือ มันจะมีการนับไม่ครบถ้วนทางนี้กกต.เข้าถึง ออกว่าออกในการที่จะประกาศผลเนี่ย
อืม
จะไม่ประกาศแบบเรียลไทม์นะคะคือไม่ใช่ประกาศเลย
ค่ะ อืม
แต่จะใช้เวลาในการที่จะตรวจสอบความถูกต้องดูก่อน
อืม
อันนี้ก็คือคงจะเป็นเรื่องการตัดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับบัตรเขย่ง
ค่ะ บัตรเขย่งค่ะ
นะคะ จะไม่ให้เกิดขึ้นค่ะ
อืมค่ะเยอะไหมคะในยุคของท่านเนี่ยมีปัญหาแบบนี้เยอะไหม
ก็มีแต่ไม่มากนะคะ
อย่างที่ผ่านๆมาที่อืมอืม
ไม่มากนะคะเป็นบางเขตเท่านั้นแต่
ค่ะ ค่ะ
การประกาศในสมัยที่ตัวเองเป็นกกต.เนี่ยเราจะประกาศ
ค่ะ
วันนั้นเลยนะคะวันที่เลือกตั้งเสร็จ
ค่ะ
แต่ต้องระบุว่าไม่ใช่
อืม
เป็น
อย่างเป็นทางการ
คะแนนที่แท้จริงยังไม่เป็นทางการนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะต้องใช้เวลาการตรวจสอบเนี่ย ชัดเจนเนี่ยให้มัน ยัง ต้องใช้ระยะเวลาประมาณ3วัน นะคะในการที่จะประกาศผลอย่างเป็นทางการได้ค่ะ
อืม ค่ะผลแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะหมายถึงว่าหลังจากที่ ผลอย่างเป็นทางการออกมาแล้วเนี่ยค่ะระหว่างที่มีบัตรเขย่งกับผลที่ประกาศออกไปแบบสดแบบเรียลไทม์
คือ บัตรเขย่งเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในช่วงยังไม่ได้ประกาศผลอย่างเป็นทางการนะคะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องไปตรวจสอบว่าไอ้หน่วยไหนมันเกิดปัญหาขึ้นมานะคะ ต้องแก้ปัญหาเรื่องบัตรเขย่งให้ได้ก่อนนะคะ เราถึง จะมีการประกาศในลักษณะที่เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการต่อไปค่ะ
ค่ะมีผลขณะที่ผู้ชนะกลายเป็นผู้แพ้ไหมคะเคยเกิดขึ้นไหมคะ
ไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ มัน
อืม
ผิดพลาดเพียงบางหน่วยเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
จะพูดถึงว่ามีการทุจริตกันหรือไม่ มันไม่ใช่ค่ะมันเป็นเรื่องงานธุรการอาจจะ
อืมๆๆ ค่ะ
ตรวจสอบไม่ชัดเจนนะคะ ใช้คอมพิวเตอร์บางหน่วยอาจจะใช้ไม่ถูกต้องหรืออะไรเนี่ย เพราะฉะนั้นก่อนประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ย
ค่ะ
กกต.จะต้อง เคลียร์ปัญหาในเรื่อง บัตรเขย่งก็ดี ในเรื่อง คะแนนที่รายงานมาอย่างส่วนกลางเนี่ยจะต้องชัดเจนถูกต้อง ถึงจะมีการประกาศได้อย่างเป็นทางการต่อไป แต่ จะบอกว่า เลือกตั้งเสร็จแล้วไม่ประกาศเลยไม่ได้นะคะ เราก็จะต้องมีการตรวจสอบในลักษณะที่ว่า
อืม
ในลักษณะที่เรียกกันว่าประกาศอย่างไม่เป็นทางการไปก่อนค่ะ
ค่ะค่ะทีนี้ค่ะอาจารย์คะนอกจากรับศึกหนักอะนะคะกกตชุดนี้งานธุรการที่เป็นเรียกว่าอะไรอะปกติอยู่แล้วเป็น routine อะนะคะอยู่แล้วของการเลือกตั้งในแต่ละครั้งเนี่ยค่ะ สถานการณ์การเลือกตั้งเนี่ยครั้งนี้ที่มีการต่อสู้กันค่อนข้างดุเดือดค่ะอาจารย์คะในฐานะอาจารย์นะคะที่ผ่านประสบการณ์แล้วก็ ผ่าน การทำหน้าที่มานะคะเฝ้าดูบรรยากาศทางการเมืองเนี่ยกกตเนี่ยกลายเป็นตำบลกระสุนตกอะแทบทุกครั้งเลยตรงนี้อาจารย์มีข้อแนะนำหรือข้อคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะการทำงานของกกต.เนี่ยเป็นองค์กรอิสระที่ทำงานได้ยากนะคะยากกว่าและยุ่งมากกว่า
อืม
องค์กรอิสระอื่นนะคะ
ค่ะ
คนที่จะมาทำงานกกต.ได้จะต้องอดทน ต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์และจะต้อง
อืม
ทำงานอย่าให้ผิดพลาดนะคะ
ค่ะ
สิ่งไหนที่ อาจจะเป็นความไม่เข้าใจของประชาชนหรือสื่อมวลชนก็ดีก็ควรจะต้องอธิบายให้เกิดความชัดเจนยิ่งขึ้น นะคะ
อือฮึ
กกต.เองเนี่ย <coughs> การทำงานนี่ก็อย่างที่ว่าค่ะมันเหมือน <laughs> เป็นหน่วยงานที่กระสุนตก และถ้าหากมีการแข่งขันอย่างรุนแรงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยิ่งมีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังอย่างมาก สมัยตัวเองเป็นกกต.นี่ไม่ใช่เฉพาะเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับการแข่งขันระหว่างผู้ลงเลือกตั้งเท่านั้น ก็ยังมีเสื้อเหลืองเสื้อแดงนะคะ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเราจะต้องรอ
อืม
ดูว่าเขาจะมาบุกเข้ามาบุกกกต.อีกเมื่อไหร่เวลาไหน
มีมวลชนด้วยมีมวลชนด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ก็ต้องแก้ปัญหากันไปนะคะ กกต.เอง
อืม
เมื่อ สละ ตัวที่จะมาทำงานในลักษณะแบบนี้ก็ต้องยอมรับว่า
อืม
ต้องทำอย่างสุดความสามารถนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเคยมีกกต.บางสมัยเนี่ยลาออกก่
ค่ะ อืม
อนครบวาระด้วยซ้ำไป เพราะว่าทน
ค่ะ
ความแรงกดดันไม่ไหวนะคะ
ค่ะ
แต่เชื่อว่ากกต.ชุดนี้คงอยู่ถึงครบวาระก็คิดว่าอีกไม่นานนั่นก็จะครบวาระกัน ก็คงจะต้องพยายามแก้ปัญหาทุกจุดให้ได้
ค่ะ
และสิ่งไหนที่ท่านเห็นว่ามันไม่ถูกต้องแล้วก็เห็นว่ายังคลุมเครืออยู่
อือฮึ ค่ะ
ก็ควรจะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ชี้ขาดนะคะ และอันนี้เมื่อศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดอย่างเช่นเรื่อง
อืม
ที่คำว่าราษฎรในที่นี้เนี่ยหมายถึงคนต่างด้าวหรือไม่ถูกต้องแล้วที่กกต.ต้องส่งเรื่องไปนะคะ
อือฮึ อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าท่านไปตัดสินใจเองแล้วเกิดมีการผิดพลาดทีหลัง
อืม
แน่นอนที่สุดการเลือกตั้งจะเป็นโมฆะทันทีนะคะ
ค่ะ ค่ะอืมค่ะ
สิ่งเหล่านี้กกต. ควรจะต้องมองดูว่า ข้อกฎหมายเนี่ยจะต้องเกิดความชัดเจนถึงกกต.จะตัดสินใจในสิ่งต่างๆ นะคะ แล้วจะได้สามารถที่อธิบายได้ว่า ทำไมท่านถึงได้ชี้ขาดในลักษณะนั้นนะคะ อย่างบัตรเลือกตั้งนี่กกต.ก็ ชี้ไปแล้วว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้นะคะ และยิ่งเหลือเวลาอีกไม่มากเนี่ยจะแก้ไขเรื่องบัตรเลือกตั้งได้ไม่ได้แล้วนะคะ
อือฮึ
ก็คงจะต้องดำเนินการต่อไป แต่คิดว่าคงไม่มีปัญหายุ่งยาก เพราะว่าเคย ใช้บัตรในลักษณะแบบนี้มาก่อนค่ะ
ค่ะค่ะแต่ว่าคนที่เป็น New Voter ล่ะคะที่เพิ่งมีการเลือกตั้งครั้งแรกค่ะอาจารย์
คืออันนี้ตัวเป็นเรื่องงานประชาสัมพันธ์นะคะ กกต.จะต้องโหม
อืมๆ
การประชาสัมพันธ์ให้ชัดเจน
ค่ะ
รัฐบาลก็ได้จัดสรรเรื่องเกี่ยวกับเงินงบประมาณในเรื่องการ ประชาสัมพันธ์ไว้มากพอสมควร
ค่ะ
ทุกสถานีโทรทัศน์หรือหนังสือพิมพ์อะไรเนี่ยจะได้
ค่ะ
รับเงินในการที่จะประชาสัมพันธ์ให้กกต.
ค่ะ
ในเรื่องนี้กกต.ต้องใช้ เงินในส่วนนี้ให้มากเพื่อที่จะได้
ค่ะ
ให้ประชาชนหรือ New Voter เนี่ยเขาจะได้รู้ว่าวิธีการ โหวตทำยังไง แล้วก็มีเรื่องปัญหาอะไร นะคะ สิ่งเหล่านี้จะอธิบายได้โดยการประชาสัมพันธ์เท่านั้นค่ะ
ค่ะอาจารย์คะอาจารย์ได้ ในความเห็นส่วนตัวค่ะอาจารย์คะช่วงไหนคะอาจารย์ที่จะต้องกกตจะต้องระมัดระวังมากที่สุดเลยค่ะในช่วงก่อนเลือกตั้งระหว่างการเลือกตั้งและหลังการเลือกตั้งค่ะอาจารย์
ต้องระมัดระวังทุกระยะเลยนะคะ จนกว่ามีการประกาศผลการเลือกตั้งไปแล้วนะคะ
อืม
ประกาศผลนี่หมายความว่าทราบแล้วว่าใครจะได้เป็นสส นะคะเป็นเรื่องที่ช่วงนั้นก็กกต.ก็จะเบาแรงลงก็รอแต่เพียงว่ารับเรื่องการร้องเรียนร้องคัดค้าน
ค่ะ
ผู้ที่ได้รับเลือกตั้งเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก่อนการเลือกตั้งนะคะกกต.ก็ต้องมีภารกิจในการ ทำเรื่องบัตรเรื่องเกี่ยวกับ การธุรการทุกอย่างในส่วนที่กกต.จะต้องรับผิดชอบ และจะสำคัญที่สุดคือจะต้องให้การเลือกตั้ง สุจริตและเที่ยงธรรมนะคะแล้วก็ปราศจากการเข้าข้างพรรคการเมืองใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ค่ะอาจารย์คะประเมินไหมคะหรือว่าห่วงใยหรือไม่คะก็ว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะต้องกลับไปมีความวุ่นวายหรือว่า อาจจะมีการร้องเรียนเรื่องการเลือกตั้งเป็นโมฆะหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ยอมหรือว่าไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งอะค่ะ
คือเชื่อว่าต้องมีการร้องเรียนกันแน่นอนนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขันสูงในลักษณะแบบนี้นะคะ
ค่ะ
คือ มีทั้ง ฝั่งที่ ตอนนี้เราต้องถือว่า เขากำลังเข้าใจว่าได้แลนด์สไลด์แน่นอนนะคะ
อืมค่ะ
กับฝั่งที่คะแนน ในการโหวตเนี่ยรู้สึกว่ายังน้อย เพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้นะคะการแข่งขันในการเลือกตั้งใน
ค่ะ ค่ะ
วันที่จะถึงเนี่ยนะคะหรือวันที่ 14เนี่ยนะคะ
ค่ะอาจารย์
จะมีลักษณะที่เป็นการเลือกตั้งที่ ในลักษณะแพ้ไม่ได้
อืม
นะคะการแพ้ไม่ได้ในที่นี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเล่นกันตรงๆนะคะ ไม่ใช่ว่า จะทำทุกอย่างทุกรูปแบบนะคะเพื่อให้ตัวเองชนะเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ได้เป็นผลดีกับประเทศ
อืม
นะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เราถือว่า
ค่ะ
เมื่อเข้าสู่ระบบประชาธิปไตยนะคะ
อือ
ผู้ที่จะมาเป็นฝ่ายบริหารนะคะก็ดี หรือผู้ที่จะมาเป็นฝ่ายนิติบัญญัติก็ดีเนี่ยก็เข้าสู่ครรลองของประชาธิปไตยแล้ว
อือ
เมื่อเข้าสู่ครรลองในลักษณะแบบนี้เราต้องยอมรับผลของการเลือกตั้ง
อือ
นะคะว่า
ค่ะ
ถ้าออกมาในลักษณะไหนก็ต้องถือว่า เป็นไปตามระบบประชาธิปไตยก็ต้องยอมรับ แต่ถ้าไม่ยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาเราอาจจะ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ไม่น่าพึงพอใจเราอาจจะเกิดปัญหาวุ่นวายในประเทศชาตินะคะ ดีไม่ดีอาจจะไปถึงการปฏิวัติรัฐประหารซึ่งแน่นอนที่สุดทุกคน ประชาชนในประเทศเนี่ยไม่ต้องการให้เกิด ลักษณะแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ทุกฝ่ายนะคะไม่ว่านักการเมืองก็ดีประชาชนก็ดี
อือฮึ
ต้องร่วมมือกันในการที่จะ จัดการในการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะและกกต.
ค่ะ
เองจะต้องเป็นกลางให้มากที่สุดในการที่จะ
อือฮึ
เป็นกรรมการกลางในการจัดการเลือกตั้งค่ะ
ค่ะค่ะก็เป็นเรียกว่าเป็นข้อห่วงใยจากอาจารย์นะคะในฐานะที่เป็นประสบการณ์ยังมีข้อคิดเห็นหรือว่ามีข้อห่วงใย อื่นๆอีกไหมคะอาจารย์คะ จากที่เฝ้ามองสถานการณ์แล้วค่ะ
ค่ะสิ่งที่ ค่ะก็มองทางสถานการณ์ในขณะนี้ก็ดูแล้วก็ยังไม่ถึงขั้นที่ว่า จะมามีการก่อม็อบ
อาค่ะ
ในการที่จะ ไปพังคูหาเลือกตั้งหรืออะไรเนี่ยนะคะไม่
อาอืมค่ะ
ยังไม่มีลักษณะนั้น
ยังไม่เหมือนสมัยที่อาจารย์เคยประสบมาใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็
อืม
ในปีที่มีการ ทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะเนี่ยนะคะ
อือ
ก็เกิดจากประเด็นเรื่องการเมือง แล้วก็เป็นเรื่องที่ว่า
อืม
มีการแยกฝ่ายกันอย่างชัดเจนเช่นเหลืองแดงอะไรเนี่ยแต่ครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
ดูแล้วเนี่ยก็ยังไม่ถึงขั้นนั้น และคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะจะทำให้
อือฮึ
เกิดปัญหาใดๆในทางปฏิบัติก็ดีหรือ ในทางทฤษฎีข้างหน้าก็ดีเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ถึงขั้นนั้นแล้วก็
ค่ะ ไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ
เชื่อได้ว่าค่ะไม่ถึงขั้นที่จะต้องทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะนะคะ
ค่ะ
ก็ ทุกอย่างต้องขึ้นอยู่ความร่วมมือของประชาชน รวมทั้ง ผู้ที่เกี่ยวข้องกันทุกฝ่ายนะคะที่จะทำให้การเลือกตั้ง ที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าเนี่ยผ่านไปด้วยดีค่ะ
ค่ะนิดหนึ่งค่ะอาจารย์เมื่อสักครู่อาจารย์หมายถึงว่ากรณีที่ถ้าบางพรรคการเมืองเนี่ยที่เข้าใจว่าตนเองจะ landslide แล้ว ผลการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะไม่ตรงใจกับบางพรรคการเมืองหรือความรู้สึกของประชาชนที่ มั่นใจกับพรรคการเมืองนั้นเนี่ยนะคะอาจารย์ก็ยังมองว่าจะไม่ไปถึงขั้นที่จะเกิดปัญหาความวุ่นวายใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะทุกอย่างก็คงต้องเป็นไปตามที่
อืม
เสียงข้างมากของประชาชนนะคะ
อือ
ที่จะ ให้พรรคไหนได้ เป็น รัฐบาลต่อไปนะคะ
อือฮึ
และก็คงจะเป็นเรื่องที่ว่าเราต้องยอมรับ
ค่ะ
ประชามติของประชาชนนะคะในการเลือกตั้งว่าที่ขาดว่าจะให้พรรคไหนเป็น และต้องยอมรับในส่วนที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า อาจจะไม่เป็นไปตามอย่างพรรคการเมืองเขาต้องการแต่อย่าเล่นวิธีการที่เรียกว่าใต้ดิน นะคะ
อือฮึ
หรือวิธีการที่จะมีการที่จะ ให้มีการยุบพรรคโดยทั้งที่ ดูแล้วจะอาศัยศาลเป็นเครื่องมือเนี่ย
อืม
ไม่น่าจะทำได้นะคะและก็ไม่สมควรที่จะทำค่ะ
อืม ค่ะกำลังถามอาจารย์เลยค่ะว่ากรณียุบพรรคค่ะที่มีกระแสข่าวกันมามากเหลือเกินค่ะว่าอาจจะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้ง
คือมันอาจจะการเกิดยุบพรรคเนี่ยนะคะ
ของบางพรรคการเมืองอืม
ค่ะเคยเกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้งนะคะ
อืมค่ะ
ไทยรักษาชาติเนี่ยถูกยุบ 11 วันก่อนวันเลือกตั้ง
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เขากลัวคือการยุบพรรคก่อนวันเลือกตั้งเพราะว่าถ้าพรรคไหนถูกยุบก่อนวันเลือกตั้งแล้วเนี่ยพรรคนั้นจะหมดไปทันทีผู้สมัครทั้ง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
400 เขตก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็น ผู้สมัครได้นะคะ
อือฮึค่ะ
สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องน่ากลัวว่าในช่วงก่อนจะถึงวันเลือกตั้งเนี่ยจะมีการยุบพรรคหรือไม่
อืม
ส่วนยุบพรรคหลังจากมีการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
พรรค
ค่ะ
ที่ถูกยุบเนี่ยแล้วก็ได้รับการเลือกเข้ามาเป็นจำนวนมากเนี่ย ก็สามารถที่จะคือหมายถึงว่า
ค่ะ
ตัวสสนะคะก็สามารถที่จะย้ายไปอยู่พรรคการเมืองอื่นได้ค่ะ
ย้ายพรรคค่ะ
เว้นแต่พวกที่เป็นฝ่ายบริหาร ของพรรคเนี่ยก็จะถูกตัดสิทธิเลือกตั้งกันไปซึ่งก็ไม่มากมายอะไร แต่
ค่ะ
ผู้ที่ได้เป็นสสก็ยังมีสิทธิ์ที่จะไปอยู่พรรคการเมืองอื่นนะคะอย่าง พรรคอนาคตใหม่ก็ถูกยุบหลังจากการเลือกตั้งแล้วก็ได้ไป
ค่ะ ค่ะ
อยู่กับพรรคก้าวไกลอันนี้ก็เป็นลักษณะตัวอย่างหนึ่งของการยุบพรรคก่อนและหลัง การวันเลือกตั้งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งคิดว่าการยุบพรรคเนี่ยนะคะน่าจะเป็นเรื่องของ ความ ที่กกต.ต้องเห็นชัดเจนว่า มันถึงขั้นตามมาตรา 92 ของพระราชบัญญัติว่าด้วยพรรคการเมืองหรือไม่ก็คือ จะทำให้เกิด เกี่ยวกับประชาธิปไตยซึ่งล่มสลายหรือไม่ในลักษณะนั้นนะคะ
ค่ะ
ที่จะเป็นเหตุแห่งการยุบพรรคแล้วก็ ในเรื่องนี้ต้องขึ้นอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญที่ท่านจะวินิจฉัยต่อไป
ค่ะ
คือการยุบพรรคก็ไม่ใช่ว่าเป็นการยุบได้ง่ายนักนะคะต้องมีหลักฐานและความชัดเจนที่จะถึงขั้นที่ว่าจะเป็นการยุบพรรคได้นะคะ
ค่ะค่ะ อืม
ก็คิดว่าข้างหน้าเนี่ย อาจจะมีก็ได้หรืออาจจะไม่มีก็ได้แต่คิดว่าถ้ามีขึ้นมานะคะ
อืม อือฮึ
เราก็ต้องยอมรับคำวินิจฉัยของศาล นะคะว่า
ค่ะ
ท่านก็ได้วินิจฉัยว่าให้ยุบมันก็ต้องเป็นไปตามสิ่งที่ ศาลได้วินิจฉัยไปนะคะก็ต้องยอมรับกติกาของบ้านเมืองได้ทุกอย่างนะคะพรรคที่จะถูกยุบก็ต้องยอมรับอย่าไม่ใช่ก่อม็อบกันขึ้นมาเพื่อว่า
ค่ะ ค่ะ อืม อือฮึ
ไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลนะคะ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะ การร้องเรียนอะไรต่างๆเนี่ยก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนได้พรรคการเมืองก็มีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนได้
ค่ะ
แต่ร้องเรียนเนี่ยต้องเป็นเรื่องความจริงนะคะไม่ใช่ใส่ไคล้กันหรือ เป็นเรื่องกลั่นแกล้งกันเอาเรื่องไม่จริง มาดำเนินการ เพราะว่าถ้าหากว่าพรรคการเมืองใดหรือผู้ที่ร้องเรียนไปเนี่ย
อือฮึ
เป็นเรื่องเท็จนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะถูกยุบพรรคได้เหมือนกัน นะคะไม่ใช่ว่าร้องเรียนเขาแล้ว
ค่ะ เออ อืมๆ
พรรคนั้นยุบแล้วหรือไม่ได้ถูกยุบเขาก็อาจจะฟ้องตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
หรือพรรคการเมืองที่ร้องเรียนหรืออยู่เบื้องหลัง ของการร้องเรียนนี้ได้ตลอดเวลาเหมือนกันค่ะ
อืม อืมค่ะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยในมุมมองของอาจารย์แล้วเนี่ยค่ะ การยุบพรรคเนี่ย มันจะเป็น ควรจะเลือกใช้วิธีนี้ไหมคะ
การยุบพรรคในลักษณะที่เพื่อให้คู่แข่งขันตัวเอง
คู่แข่งค่ะ
ค่ะ
อืม
ออกไปจากกระดานการเมืองเลยหรือออกไปจากเวทีการเมืองเลยเนี่ย
ค่ะ
ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และก็เป็นเรื่องที่ ทุกพรรคเองควรจะต้องแสดงสปิริตในเรื่องนี้ว่า สิ่งไหนที่มันไม่ได้เป็นขั้นถึงขั้นขนาดที่จะเป็นเหตุแห่งการยุบพรรคได้หรือทำลายระบบประชาธิปไตยได้เนี่ย ก็ไม่น่าจะร้องเรียนกันขึ้นมานะคะ
ค่ะ
เช่นนโยบาย การหาเสียงนะคะ ก็มีการพูดกันว่าเนี่ยจะต้องเป็นเหตุของการยุบพรรคกันถึงขนาดนั้นเนี่ย
อืมๆ
ถ้าจะพูดถึงนโยบายประชานิยมแล้วเนี่ยทุกพรรคเสนอตัวเองมาทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ เสนอกันหมด อืม
ถ้ายุบพรรคหนึ่งในเรื่องนโยบายประชานิยมแล้วก็ต้องถูกยุบทั้งพรรค ทุกพรรคด้วยซ้ำไปนะคะเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นการล้มการเลือกตั้งโดยปริยาย
ทุกพรรค อืม ค่ะ อืม
แล้ว
อืมๆ
ต้องถามว่า ได้อะไรขึ้นมานะคะในสิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้วก็
ค่ะ
มันก็จะเกิดสุญญากาศทางการเมือง ซึ่งเป็นเรื่องน่ากลัวว่า
อืม
ถ้าเกิดสุญญากาศทางการเมืองจะมีเหตุแทรกแซงซ้อนเข้ามาหรือไม่
อืม อืมๆ
จะมี ผู้ที่หวังดีต่อประเทศชาติ ใช้กำลังในการที่จะ บริหารประเทศในลักษณะอีกทางหนึ่งหรือไม่ต่อไป
ค่ะ
เรา
ค่ะ
ในฐานะที่ ประเทศเราอยู่ในระบบประชาธิปไตยเราก็ต้องการที่ ให้มีการเลือกตั้งในระบบของประชาธิปไตยมากกว่าที่จะใช้ระบบเผด็จการหรือระบบที่
ค่ะ
ใช้กำลังในการปกครองประเทศค่ะ
ค่ะโอ้ชัดเจนมากเลยค่ะวันนี้นะคะก็ได้ความรู้นะคะแล้วก็ได้ข้อคิดสำหรับบรรดาพรรคการเมืองต่างๆค่ะในการสู้ในสนามเลือกตั้งที่จะมาถึงค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณอาจารย์สดศรีมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ